ครับสวัสดีครับผมพบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ มื้อนี้มากับทีมงานครับมาต่อนกมีใหญ่เถียนมี อ่าเซียนทูน มีเซียนล่องครับ สิพากันย้ายแล้วครับนี่เซียน หมอได้ทูนใส่นี่ เซียนล่องใส่ไว้นี่เจ้าของหน้าเขาเจ้าหวงครับ ส่วนใหญ่เถียนใส่นั่น ใส่ประมาณจักสามสิบกว่านาที เขาเจ้ามาบอกครับนี่ ผมนี่ใส่ไว้ต้นนี้ครับ เอานกไม้ตัวเจ้ากึกกึยมาครับ ใส่แล้วก็ขึ้นไปกินเขามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเห็นแต่เสี้ยนหล่องว่ามันคู่มันคู่แล้ว จักสิเป็นจังไดครับ เขาเจ้าแพงทีครับ <laughs> เขาเจ้าบ่ให้เขามา มาทั้งโซนพี่ละครับบ้านวังทองพี่ครับตำบลวังทองอำเภอบันดุง อุดร ไม้ก็ได้นะครับเคยมาแต่ปีกายนี่ จักสิเป็นแนวใดเด้อครับเอาเจ้า กึกกึยครับโอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง นั่น ดินอยู่หันจักสิแม่นนกหยังครับบ้านนี่ นี่ครับ นี่นี่นี่ กึกกึยเสียงไงกุกเดียวครับ เอาเพิ่นทดสอบเบิ้ง โอ้ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาบ้าน นี่ครับนี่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  เดี๋ยวผมหมดลงมาเบิ่งก่อนครับสภาพอากาศครึ้มครับเดี๋ยวนี้แม่นกเขาว่าพี่น้อง เออเพิ่นก็เรียกอยู่ตัวเลย นกติด เอาหยุดคลิปเอานกลงก่อนครับ อืมครับพี่น้องเอาลงมาแล้วครับ จะเลยเจ้ากึกกึยครับ <laughs> ว่าจะคำที่ตั้งชื่อให้เพิ่นครับเพิ่นเฮ็ดกึกกึยกึกกึยแล้วก็เลย ใส่ชื่อเพิ่นเจ้ากึกกึยครับ อืม กุกเดียวเสียงไงครับ เป็นลูกผสมครับพี่น้อง เสียว่าวเพิ่นเอาให้ครับ มาจากหนองคายครับ เสียว่าวเพิ่นเอาให้นกโตที่ผมมันลงคลิปเสี่ยวก้อนนี่แหละครับอยู่กง นี่ครับผมก็บ่รู้ว่าเสียงหยังพี่น้อง ฮะออกมาแต่เช้าพุ่นละครับเดี๋ยวนี้บ่ายสิบ่ายสองละ อืมเสียนล่อง
ครับครับ
อืม สิย้ายไม้ไหมแล้วพี่น้อง เอาขออนุญาตปลดนกกันเด้อครับ อาจจะย้อนแสงบ่แกล้งแน่พี่น้อง ปลดออกมาแล้วครับ อืมตัวผุยดอกครับมันห้องแล้วก็ดากทีจัดอยู่หัวนี่มีของดีครับ เห็นบ่เนาะเอาปีกมันลงกันนะลอง นี่ครับพี่น้อง นี่ กล้องสีแกล้งบ่เท่านั้นแหละครับนี่ เสียนสอครับ เสียนสออยู่หัวเพิ่นครับนี่ เอา จัดแต้มให้แล้วครับเจ้ากึกกึย
ใส่คู่บ่วะนี่
เอาใส่มึงดู
เอาดู คือ
เอาพี่น้อง ตรวจเบิ่งของดีมีหอดขนหนวดแมวครับ ใส่ละเสี้ยนลองดึงออกมาให้ใส่
เดี๋ยว
ฮะ
นี่ดิ เห็นบ่
โอ้ยบ่เห็นแล้วเนาะเสียนน้อยอุบาท มีเสียนสออยู่หัวมีขนหนวดแมวพร้อมครับ เอา เป็นยังไงก็เดี่ยงไปก่อน เสียงใหญ่หรือเดี๋ยวเบิ่งดังมันใหญ่บ่ลอง
ดังไงอยู่
ดังหูดังใหญ่บ่
แม่น
เอาเอา เอาครับกำลังจะขึ้นไปหาหมูเพิ่นครับบัด นกที่ย้ายไม้ครับ ฮะ
แล้วหัน
เฮ้ยเถียนไปใส่
หายไปข้างนอก
เอาคือบ่ถะนี่ครับ ยายทุ่นครับนี่
ครับสวัสดีครับ โอ้เป็นของดีบ่ครับ
นี่มีหอดขนหนวดแมวมีหอดไอ้เสียนซออยู่หัวอ้าย
แมวนี่
ห่วยมันจูตาดีแท้
ห่วยเขาท่าบ่
โอ้ได้ของดี
แสดงว่าบักเสียงใหญ่ตัวตัวผมตอนผมกำลังใส่มันกำลังมันขันอยู่ห้องห่วย นกตัวนี้ถ้าปีกายนี่ ผมมาปีกายได้ยินอยู่ นั่นตัวผู้ดอกมันห้องเนาะ
โอ้ตัวผู้ตัวผู้ ห้องอุ
ผู้แล้วห้องออกๆสิ
นักเสร็จแหละนับไปนี่
ยังมันนับอยู่
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อย่าขันแม่ละกึกกึย
แปด เก้า สิบสิบเอ็ด โอ้ยพอแล้วบักคือกุยนี่
<laughs> ข้าผ้าอยู่กับขันแล้ว
โอ้ยามว่าคือกุยเลย
เออเอานี่ครับทีมงานกำลังหลอดออกจากผู้กระแต ใหญ่เถียนครับ
ไว้
เออสวัสดีครับนี่สิย้ายไม้แล้วพี่น้องพุ่นเสี้ยนล่อง วันนี้
กินแห้วมื้อนี้กินแห้ว
เออก็สิย้ายอีกอยู่ครับ เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นแพง <laughs> ก็เลยสิย้าย
ถ้ามันเลิกคือกุยจัดแล้วมันเลิกคือกุย
เนี่ยก็
มันเลิกคือกุยจัดแล้ว
เออ
คือกุยคือกุยโอ้ยอุตส่าห์มันบัน
เอาครับพี่น้อง
แห้วสมบัตินี่
พอดี นกเฉลยตัวเจ้ากึกกึยได้นะครับตัวของผมนี่ที่มอบให้ยายเพิ่นไปเลี้ยงครับ
ออกมาอย่างไรก็มีแต่แห้ว
เออ เออยายทุ่นเสือเถ่านกเขาคัน
หัด
เออที่มอบให้เพิ่นให้เสี้ยนล่องเป็นผู้จับให้ครับ เอองามมีหรอกครับนกตัวนี้ครับ
เอาไปเลี้ยงไว้ ตั้งชื่อว่าเจ้ากระแตได้เด้อ
ฮะ
ปีหน้าเจ้ากระแต
เจ้ากระแต
เออเจ้ากระแต หาเบิ่งผลงานเพิ่นปี
โอ้ยนี่นี่ครับนี่ยายอีกผู้หนึ่งเสี้ยน เสี้ยนนกรอนี่ครับนี่ ยายยายสมพรครับยาย
ได้ยักตัวละ
หัวก็ได้ตัวเดียวนี่ครับ
เราอยู่ไสล่ะ
นี่นี่เอาอยู่นี่ไอ้
ไปทางไหนบัด
สิเมื่อเขาเจ้าบ่ให้อยู่หันไหม เขาเจ้าเขาเจ้าแพง
เขาเจ้าย่านพระป่าเสีย
ย่านของหายไว้สั่น เอาครับพี่น้องบ้านนี้ก็สิพากันย้ายไม้ต่อไปครับ
ทำไงอยู่
เอาหอยยายเราไปเลี้ยงครับ เอออันนี้ก็เสี้ยน นกสุดยอดเลยครับนี่ก็ได้ อยู่นี่แหละครับ พื้นที่นี่ละ
ตามตามสองปีแล้วเพิ่น
เอาคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
ฟังเสียงบอกเจ้ากุยนะ
สวัสดีครับ
เจ้ากุยเจ้ากุย
เปิดไปดิ มึงปีเทศหยัง
เจ้ากุย
ย่าง
ต่ออยู่หน้าบกองบ่
หน้าตัวนี้นะมันก็จะปลูกทุเรียนนี่นะ
หน้าบกองหน้าบกองหน้าหน้าบกองบ่ นกเชียงแง่ตัวนี้มันเห็นตัวเดียว
อยู่ยงเชียงใหญ่นี่ตำรวจเหรอครับอยู่ทางใต้พุ่น
แม่น
ครับ
ย้ายเขาย้ายไปทางไหนบัดนี้
เมื่อบ้านไปทางบ้านครับ
เราทางบ้าน
เอาคลิปนี้ก็ลาอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับผม
เส้นรองกันไอ้อัน ไปทางหน้ามันย่ำบ่
มึนเดี๋ยวมึงขันบ่เท่าที่มึงก็ได้
เลื่อนบางย่ำบ่ไป